ปัญหาสลากแพงเอาเฉพาะสลากที่อยู่ในระบบก็ยังแก้กันไม่ได้นะคะล่าสุดไปเจออีกปัญหาใหม่มีคนลักลอบพิมพ์สลากขายเองค่ะตำรวจไปจับกุมได้ที่จังหวัดเชียงใหม่สารภาพว่าทำมานานแล้วได้เงินงวดละกว่า 100,000 บาทค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาค 5 นำกำลังเข้าจับกุมนางสาวสุนทรีศรีสุขอายุ 37 ปีค่ะตกเป็นผู้ต้องหาเป็นเจ้ามือจัดให้มีการเล่นการพนันสลากกินรวบชักชวนโดยการโฆษณาชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นที่ไม่ได้รับอนุญาตหลังถูกจับกุมพร้อมของกลางเป็นสลากฉบับละ100 บาทจำนวน102 ใบสลากฉบับละ25 บาทจำนวน183 ใบ จัดพิมพ์สลากขึ้นมาเองรวมไปถึงยังตรวจยึดสมุดบันทึกรายชื่อตัวแทนจำหน่ายสลากด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับเรื่องร้องเรียนว่าผู้ต้องหาไปโพสต์ชักชวนประชาชนให้เข้ามาเล่นหวยผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์โดยพิมพ์สลากเองยึดเอาผลการออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลขายใบละ100 บาทแล้วก็ใบละ25 บาทเสนอรางวัลแบบนี้ค่ะเช่นถูกเลข3ตัวท้ายที่1จะได้เงินรางวัล 32,000 บาทเลข3ตัวหน้าที่1ได้รางวัล 2,000 บาทเลข3ตัวโต๊ดรางวัลที่1ได้รางวัล 3,000 บาทแล้วก็มีรางวัลอื่นๆด้วย มีผู้คนหลงเชื่อเข้าไปซื้อเข้าไปเล่นเป็นจำนวนมากล่าสุดถูกจับกุมได้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าทำผิดจริงขายมานานแล้วค่ะแต่ละงวดมีรายได้กว่า 100,000 บาทค่ะ